เรื่องเล่าตำนาน เรื่องตำนานถ้ำเลเขากอบ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับช่องเรื่องเล่าตำนาน ที่จะพาคุณดำดิ่ง สู่โลกแห่งความลี้ลับ อัศจรรย์ และเรื่องราวที่ถูกเล่าขานกันมาอย่างยาวนาน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเยือนสถานที่ unseen สุดๆ ที่จังหวัดตรัง สถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวความเชื่อ ความศรัทธา และความสวยงามของธรรมชาติ นั่นก็คือถ้ำเลเขากอบครับ ใครที่เคยไปเที่ยวตรัง คงคุ้นเคยกับทะเลสวยๆ หาดทรายขาวๆแน่นอน แต่ตรังไม่ได้มีดีแค่นั้นนะครับ เพราะที่อำเภอห้วยยอดยังมีถ้ำที่มหัศจรรย์ซ่อนตัวอยู่ นั่นก็คือถ้ำเลเขากอบ ที่นี่ไม่ใช่แค่ถ้ำธรรมดา แต่เป็นถ้ำลอดที่ยาวที่สุดในประเทศไทย และที่สำคัญคือ เราต้องนอนลอดถ้ำเข้าไปด้วย ฟังดูน่าตื่นเต้นแล้วใช่ไหมล่ะครับ ก่อนที่เราจะไปผจญภัยในถ้ำผมจะเล่าตำนานและความเป็นมาของถ้ำเลเขากอบให้ฟังก่อนนะครับ ตำนานเล่าว่า บริเวณนี้เคยเป็นทะเลมาก่อน ต่อมาเกิดการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาทำให้ผืนดินยกตัวขึ้น กลายเป็นภูเขาหินปูน และเมื่อเวลาผ่านไป น้ำฝนก็กัดเซาะหินปูน จนเกิดเป็นถ้ำต่างๆ มากมาย ส่วนชื่อเลเขากอบนั้น มีที่มาจากคำว่า เล ที่แปลว่า ทะเล และเขากอบ ซึ่งเป็นชื่อของภูเขาหินปูนลูกนี้ เมื่อรวมกันจึงมีความหมายว่า ทะเลที่อยู่ใต้ภูเขากอบนั่นเองครับ ฟังดูมีความหมายดีใช่ไหมล่ะ แต่ตำนานที่เล่าขานกันมานานกว่านั้น เกี่ยวพันกับเรื่องราวของยักษ์ตาเดียวครับ ว่ากันว่าในอดีต ยักษ์ตาเดียวตนนี้เป็นผู้ดูแลถ้ำแห่งนี้ และคอยปกป้องสมบัติล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ภายในถ้ำใครก็ตามที่บังอาจเข้ามาในถ้ำโดยไม่ได้รับอนุญาต จะต้องเจอกับความโกรธเกรี้ยวของยักษ์ตนนี้ ชาวบ้านในสมัยก่อนจึงมีความเชื่อว่าถ้ำเลเขากอบเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และมักจะมาขอพรหรือบนบานศาลกล่าวสิ่งต่างๆ จากยักษ์ตาเดียว เพื่อให้ประสบความสำเร็จในชีวิต หรือให้หายจากความเจ็บป่วย ว่ากันว่ามีหลายคนที่สมหวังตามคำขอ จนทำให้ความเชื่อเรื่องยักษ์ตาเดียวยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบัน แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ ยักษ์ตาเดียวในตำนานคงไม่ได้ออกมาอาละวาดแล้ว เพราะปัจจุบันถ้ำเลเขากอบได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้ โดยมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลและให้คำแนะนำตลอดการเดินทาง ที่นี้มาถึงไฮไลท์สำคัญของการมาเที่ยวถ้ำเลเขากอบ นั่นก็คือการนอนลอดถ้ำครับ ใช่แล้วครับ ท่านผู้ฟังไม่ได้ฟังผิด เพราะบางช่วงของถ้ำมีความสูงไม่มากพอที่เราจะยืนหรือนั่งได้ เราจึงต้องนอนราบไปบนเรือ แล้วให้เจ้าหน้าที่ลากเรือพาเราลอดถ้ำเข้าไป ตลอดระยะทางประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตร เราจะได้สัมผัสกับความมืดสนิท ความเงียบสงบ และความเย็นชื้นของถ้ำ ได้เห็นหินงอกหินย้อยรูปร่างแปลกตา ที่เกิดจากการกัดเซาะของน้ำเป็นเวลานับล้านปี บางช่วงเราจะได้เห็นโพรงถ้ำที่กว้างขวาง มีแสงสว่างส่องลงมาทำให้เห็นความสวยงามของธรรมชาติได้อย่างชัดเจน เจ้าหน้าที่ที่พายเรือจะคอยเล่าเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับถ้ำให้เราฟัง เช่น ที่มาของชื่อหินงอกหินย้อยรูปร่างต่างๆ เช่น หินงอกรูปหัวใจ หินงอกรูปช้าง หินงอกรูปม่าน หรือแม้แต่หินงอกที่คล้ายกับยักษ์ตาเดียว ฟังไปจินตนาการตามไปก็สนุกไปอีกแบบครับ ช่วงที่ตื่นเต้นที่สุดของการลอดถ้ำก็คือช่วงที่เรียกว่าลอดท้องมังกรครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เพดานถ้ำต่ำที่สุด เราต้องนอนราบให้มากที่สุด เพื่อไม่ให้หัวของเราชนกับเพดานถ้ำ ว่ากันว่าถ้าใครลอดท้องมังกรได้จะโชคดีตลอดปี นอกจากความสนุกและความตื่นเต้นแล้ว การลอดถ้ำเลเขากอบยังเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติและธรณีวิทยาอีกด้วย เราได้เห็นกระบวนการการเกิดถ้ำ การกัดเซาะของน้ำ และความหลากหลายของหินงอกหินย้อย ทำให้เราเข้าใจถึงความมหัศจรรย์ของธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญ การมาเที่ยวถ้ำเลเขากอบยังเป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และช่วยเหลือชุมชนท้องถิ่นอีกด้วย เพราะรายได้จากการท่องเที่ยวจะถูกนำไปพัฒนาและบำรุงรักษาถ้ำ รวมถึงช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ให้มีรายได้เสริม สำหรับใครที่อยากมาสัมผัสประสบการณ์การนอนลอดถ้ำเลเขากอบ ผมขอแนะนำให้มาในช่วงฤดูแล้งนะครับ เพราะน้ำในถ้ำจะไม่สูงเกินไป ทำให้การลอดถ้ำเป็นไปอย่างราบรื่น และควรจองล่วงหน้า เพราะในแต่ละวันจะมีนักท่องเที่ยวเข้าชมจำนวนจำกัด เพื่อไม่ให้กระทบต่อสภาพแวดล้อมภายในถ้ำ การเดินทางมายังถ้ำเลเขากอบก็ไม่ยากครับ สามารถขับรถจากตัวเมืองตรังมาได้ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที หรือจะใช้บริการรถโดยสารประจำทางก็ได้เช่นกัน เมื่อมาถึงแล้วก็ติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อซื้อตั๋วและรับฟังคำแนะนำก่อนลงเรือ ก่อนกลับอย่าลืมแวะซื้อของฝากจากชาวบ้านในพื้นที่นะครับ มีทั้งผลิตภัณฑ์จากผ้าทอพื้นเมือง อาหารพื้นบ้าน และของที่ระลึกน่ารักๆมากมาย เป็นการช่วยสนับสนุนเศรษฐกิจชุมชนอีกทางหนึ่ง ถ้ำเลเขากอบไม่ได้เป็นแค่สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม แต่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติ และเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวความเชื่อ ความศรัทธาที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน การได้มาเยือนที่นี่จึงเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ และสร้างความประทับใจให้กับชีวิตของเรา และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของตำนานถ้ำเลเขากอบ ที่ผมนำมาฝากทุกท่านในวันนี้ หวังว่าทุกท่านจะสนุกและได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวตรัง อย่าลืมแวะไปสัมผัสความมหัศจรรย์ของถ้ำเลเขากอบด้วยตัวเองนะครับ รับรองจะไม่ผิดหวัง แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าตำนานครั้งหน้า จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้น ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องเรื่องเล่าตำนาน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ